เราสัมพี่บอสสัมภาษณ์หน่อยพี่สัมภาษณ์สัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยพี่พี่บอสยืนข้างพี่บอสยืนข้างโอเค
ได้ครับ
โอเคนะครับ
ครับไปเลยพี่
อ่าเพชรดำวันนี้เป็นไงบ้างน้องชาย
ครับก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อืมก็ถือว่าแจ้งเกิดด้วยไฟต์นี้
ครับ
ใช่ไหมวันนี้ทำไมเราถึงคิดว่าเรายังไม่ดีเท่าที่ควร
ก็ยังคิดว่า เห็นเขามาเต้นหลอกก็เลยคิดว่ามันสูสีครับ
อ๋ออ๋อไปเชื่อเขา
ครับ
เอาเชื่ออ๋อก็คิดว่าเกมมันคู่ขี้
ครับผม
เอ่อจังหวะต่อยยกสี่อะจังหวะนั้นโดนไหมโดนใช่ไหม
โดนครับ
โดนใช่ไหม
ครับผม
ก็เห็นอาการเขาด้วย
ครับ
อะแล้วเราเริ่มมั่นใจอย่างตอนที่เราได้ชุดนั้นอะ
ก็เห็นเขาโดนเขาโดนหมัดก็เลยเดินต่อยครับ โดนหมัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม ครับวันนี้เราทำการบ้านมาตั้งแต่แรกเลยไหมว่าเราจะเป็นคนเปิดเกม
ครับ เพราะว่าทางเทรนเนอร์บอกให้เดินติดๆเลยครับ
ครับอ่าส่วนนักมวยบอกยังไม่พอใจเท่าไหร่ถามพี่โบ๊ทหน่อย
ครับไม่ไม่ถอย
พี่โบ๊ทลูกศิษย์วันนี้เป็นไงบ้างในมุมมองพี่โบ๊ทครับ
ก็ก็ต้องความมั่นใจมันยังไม่เต็มร้อยอะครับ มวยมันเหมือนกับแบบขาดความมั่นใจไปเพราะว่าแพ้หลายครั้งนะครับ แล้วก็ไฟต์เนี้ยคือเป็นไฟต์ที่ผมก็พยายามดูแลเขาเอง พยายามใกล้ชิดกับเขาดูเขาซ้อม ดูเขา train อะไรเงี้ยก็ก็พยายามเรียกความมั่นใจเขากลับมา แต่เวลาเวลาชกจริง ๆ ก็ยังเห็นว่ายังมีลูกแบบสองจิตสองใจอะไรเงี้ยยังไม่มีลูกเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็บอกเลยว่าเปิดเกมออกอาวุธไม่ต้องไม่ต้องรอ ไม่ต้องอยู่ข้างเชือกเปิดเกมเลย
อืม
เห็นเห็นได้ว่าวันนี้เพชรดำเป็นฝ่ายเดิน
ใช่ใช่ผมบอกให้เขาเปิดเกมเลยเพราะว่าผมไม่ให้เขามารอ อยากให้เขาเป็นมวยออกอาวุธมากกว่าแพ้ชนะไม่รู้ขอให้ต่อยให้แบบคนดูเขาถูกใจก็โอเคแล้ว
ครับ อ่าเพราะว่าสองสามไฟต์ก่อนหน้าที่เขาอาจจะถอยเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่ไปคุมเกมเยอะไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เกมที่เคยปกติเราเคยทำได้กลายเป็นทำไม่ได้เป็นป้องกันตัวซะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเพชรดำนี่จะกลับไปต่อยวันยังไงพี่บอส
ต่อยครับคือสัญญาก็ยังมีอยู่กับ ONE Championship ยังมี
อืม
เดี๋ยวเราจะบด
อยู่ครับ
ก็ก็
แต่
พูด
ยังเดินทางเส้นทางวันอยู่
ว่าก็ก็รอรอคิวน่าจะ rematch กับตัวที่แพ้
ครับ
ครับ
เห็นพี่เดียบอกว่าถ้าขอไปแก้มือได้ไหมเนี่ย
ต่อยช่องเจ็ดเลยไหมล่ะ
อ่า
ไปไหมไปไหม
เนี่ยลุ้นเสื้อสามารถเนี่ยแบทแมนอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยได้ ผมยินดีเลยครับ
เออ
ยินดีเลยครับยินดีครับ
ครับ พี่โบ๊ทฝากแฟนๆหน่อยครับพี่โบ๊ทฝากแฟนๆหน่อยพี่
ไม่มีปัญหา ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังก็ดีใจที่วันนี้เพชรดำทำได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพี่ดีมาโดยตลอดขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะเพชรดำครับ บอกอะไรแฟนๆหน่อยครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
ครับ
ขอบขอบพระคุณ
เดี๋ยวขอท่าเสียชัดได้ไหมท่าเสียชัด
เออที่ชนะ
เออท่าท่าเสียชัด
โอ้โห
โอเคยินดีด้วยครับน้อง
ครับก็ชนะไปครับทางด้านเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเสี่ยโบ๊ทก็บอกแล้วถ้าไปช่องเจ็ดก็ยินดีครับ
ครับ
นี่ครับ
เรียกความมั่นใจไม่ได้ครับ
ครับนั่นเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดูว่าไม่แพ้หรอกเพราะเวทีมันลื่นนะครับมันต่อยยากแล้วน้องเขาก็เก่งครับ
ลูกกรรมการด้วยลูกนั้นกรรมการไปบัง
เฮ้ยจังหวะที่โดนหมัดนั่นเป็นยังไงบ้างที่โดนหมัด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันไม่เวลาเราจะเตะได้เวทีมันลื่นมันมันยืนยากครับ มันมันเลยเหมือนกับว่า เราเวลาเข้าทำนี่ครับ มันเลยต้องต่อยยากหน่อยก็ก็ยอมรับแล้วนะครับแพ้ก็ยอมรับครับ
ก่อนหน้านี้ชนะมากี่ไฟต์อ่ะ
สิบไฟต์ครับ
สิบไฟต์ไม่แพ้เลย
วันนี้นี่เสียดายเลยครับลุ้นยอดมวยด้วยแต่ว่าวันนี้สะดุดเป็นไงครับ
ครับก็เสียดายแล้วก็ขอโทษ FC ทุกคนครับว่าที่ติดตามเชียร์ก็วันนี้ก็เอาชัยชนะกลับมาให้ไม่ได้ครับก็เออขอโทษด้วยครับ
ครบห้ายกเรามั่นใจไหมครับ
ก็มั่นใจว่าเราก็ตีนต่อตีนก็ไม่ไม่น่าแพ้ครับ
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับคำตัดสินครับ
วัดเอาต่อนี่
ครับผม
เอาต่อ
ก่อนก่อนชกวันนี้นี่มีอัดฉีดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าท่านต้องต้องรอดูหลังเสร็จนะครับ ก็ครับ
แต่วันนี้ก็พลาดไป
พลาดไปครับ
อ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ขอโทษทุกคนครับที่ตามเชียร์แบ็กแมนครับก็ วันนี้ก็ เอ่อทำให้ผิดหวังครับ ก็ขอขอโทษด้วยครับ
ครับ แล้วก็ที่ช่องเจ็ดสีตอนเนี้ยเรายังมีสถิติที่จะลุ้นเสื้อสามารถอยู่นะครับ
มี
ชนะมาหกไฟต์แล้ว
หกไฟต์ครับที่ช่องเจ็ดครับ
ครับ ไฟต์ต่อไปนี่อยากเจอใครไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ถ้าเป็นลำน้ำมูลเล็กนี่ได้ไหม
อยู่ที่โปรโมเตอร์ดี
ต่อยได้หมด
ดีกว่าครับ ครับ
อ่าเนี่ยจากเพชรดำอีกรอบอ่ะ
ก็ได้ครับผม
พี่เดีย พี่เดียเชิญหน่อยพี่ เนี่ย หลายคนถามมาว่าแบทแมนยังเหลือลุ้นเสื้อสามารถ ตอนเนี้ยพี่เดียส่องกล้องมองเกมใครบ้างไหม
ไอ้ไอ้เรื่องคู่ชกก็ยัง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 ไม่ได้มองใครดีกว่า ก็คือเอาเอาไฟต์นี้ก่อนครับไฟต์นี้ก็อย่างที่เห็นครับว่าก็ก็ยอมรับคำตัดสินดีกว่า แล้วของเราเสียเสียหลักด้วยเราล้มด้วยอะไรด้วย
ครับ
เอาขึ้นว่าถ้าแก้มือใหม่ก็ดี
อ่ามีโอกาสพี่เดียขอพี่โบ๊ทมาจัดไหมคุณเนี่ย
ก็แล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกที
เพชรดำ อ่า
ครับเดี๋ยวดูอีกทีครับ
แต่ถ้าต่อยอีกทีก็ได้
ครับต่อยทีได้ครับวันนี้ต่อยแต่ออกใครก็ได้อ่ะ
ใช่ครับ
ครับใช่
อ่าแฟนคลับนี่บอกออกใครก็ได้
ใช่ดูออกใครก็ได้เมื่อกี้
คิดวันนี้พี่เดียมองว่าเราเราไปแพ้จุดไหน
ของเราอาจจะเสียของเราเสียของเราคือเราหักเขาเราล้มเองอ่า ประมาณเนี้ยแต่เราเราเสียจังหวะของเราเองแหละคือว่าความผิดพลาดของตัวเราเองด้วยนะครับ
อืม
โดยรวมโดยพอใจกี่ผลงานของ
ก็โอเคอยู่ก็ต่อยกันดีต่อยกันดีครับแต่ต่อยกันใหม่ก็ได้ ก็ดี
อืม
มวยไม่มีคู่แล้วมันก็ต่อยกันใหม่ได้
ครับโอเคครับฝากพี่เดียฝากถึงแฟนคลับ FC ครับ
ครับก็ก็เด็กเขาก็คงทำสุดความสามารถแล้วแหละนะครับทีมงานเราก็แก้ไขกันมาเป็นอย่างดีแต่แพ้ชนะก็เป็นเกมกีฬานะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
แบทแมนครับ